สวัสดีครับพศินวุฒิครับอ่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ฮะไม่ใช่ละอ่าก็ทำงานมาตั้งแต่อายุสี่ขวบครับตอนนี้ก็สามร้อยกว่าเรื่องแล้วครับ เป็นผลงานเรื่องที่เท่าไหร่ไม่ทราบแต่ว่าเรื่องนี้รับบทเป็นเอกครับ ซึ่งเป็นเป็นบทที่ผม ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่กับการที่แบบเป็นคนปกติธรรมดาที่แบบไม่ร้ายอะไรเงี้ยเอ้ยหรือร้ายไม่รู้นะไม่เฉลยดีกว่าครับ มันเป็นการทำงานที่แบบเหมือนกับเราเป็นทีมงาน มีหลายครั้งที่นักแสดงต้องทำเกินหน้าที่โดยสมัครใจเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผมเปิดมาเบรกดาวน์ แน่นมากเลยนะฮะแล้วก็ถ่ายวันเดียว ผมว่าค่ายอื่นไม่มี ไม่ <laughs> มีทางทำได้ก็เท่าที่ร่วมงานกันมานะครับ หนึ่งวันแต่ว่าแต่ว่าจะเป็นแบบว่า professional หมดเลยแล้วก็ production ใหญ่ก็เกิดจะไม่ทันแต่เนี้ยห้าสิบสองซีนในหนึ่งวัน ถ้าปกติแล้ว เรื่องนี้นะฮะถ้าเป็นกองทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณ สองวันหรือสามวัน เป็นอย่างต่ำ แต่เขาทำให้เรารู้สึกว่า เขาสามารถทำได้จริงๆในหนึ่งวันอันนี้ใกล้เสร็จแล้วฮะก็ ก็ชื่นชมในในความพยายามแล้วก็การ ปรับหน้ากองให้ให้มันดำเนินไปได้อย่างดีและโชคดีที่ผู้กำกับทีมงานทั้งกล้องทั้งอะไรเนี่ยเขาฟังเราผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขาฟัง มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแล้วก็ รวบซีนซึ่งผลมันเท่ากันกับห้าสิบสองซีน ก็ อยากให้เสร็จเร็วๆนะจะได้ติดตามชม หลังจากต่อแล้วฮะ
เอ่อ เล่นละครเรื่องนี้เป็น ละครค่อนข้างที่จะแหวกแนวกับที่เคยเล่นมานะคะ เป็นบทบาทที่ อืม ชวนน่าติดตามมาก แล้วก็จริง ๆ หน้าหวาน ๆ อย่างงี้ แต่โหดมากเลยค่ะ ตามบทนะคะ ฝากผลงาน เอ่อ ช่วยติดตาม เอ่อ หลอนซ่อนผวา ตอนตุ๊กตาผีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกค่ะ รับบทเป็นของขวัญกับขวัญข้าวค่ะ อายุเก้าขวบแล้วค่ะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ ฝากผลงานเรื่องหลอนซ่อนผวา ตอนตุ๊กตา บ๊ายบาย
เออรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่นแบบแนวร้ายๆแบบนี้
ก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
รับบทเป็นอาร์มครับ ก็สนุกตื่นเต้นแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายทำรายการนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกที่ผมได้แสดงครับ ก็มีตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ก็ นั่นแหละครับ ก็ทำออกมา เต็มที่อะครับถ้าแบบที่ที่เป็นผมครับ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นดีครับ สนุกเลยครับ ก็ฝากติดตามทาง Rainbow Rainbow Studio ด้วยครับ แล้วก็ YouTube ก็มี Rainbow เหมือนกันครับ Facebook Student หลอนซ่อนผวาครับผม
ฝากคนนั้นก็ฝาก Student หลอนซ่อนผวาด้วยค่ะ EP สาม ตอนตุ๊กตาค่ะ
แบบว่าได้รับ energy บวกเยอะมากๆวันนี้
ก็ดีค่ะ สนุกดีแล้วก็ได้แบบเหมือนพัฒนาตัวเองขึ้นด้วย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เหมือนว่าตัวเองได้ย้อนกลับไปแบบสมัยเรียนอีกครั้งได้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูชื่อแจมค่ะ รับบทเป็นม่านค่ะ อายุหกขวบค่ะ มันรู้สึกสนุกงั้นก็ฝากดูละครหลอนซ่อนผวาด้วยค่ะช่องห้าค่ะ
ฝากซีรีส์หลอนซ่อนผวาตอนตุ๊กตาด้วยนะคะ on air ทางช่อง ห้า ค่ะ
แม่หนูก็ชอบแล้วน้องสวีก็ หนูอยากเปลี่ยนชุดด้วยแล้วหนูก็ชอบมากเลยค่ะ